หก เคล็ดลับเลือกผลไม้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ผลไม้เป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญ แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าการเลือกและกินผลไม้อย่างไรถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด ผมเองก็เพิ่งรู้เรื่องนี้มาไม่นานมานี้ วันนี้ผมมี หก เคล็ดลับเลือกผลไม้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดมาแนะนำ หนึ่ง เลือกผลไม้ตามฤดูกาล มีวิตามินและแร่ธาตุสูงกว่าผลไม้นอกฤดูถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง สังเกตสีผลไม้ยิ่งมีสีเข้มยิ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่นบลูเบอร์รี่มีสูงกว่าแอปเปิลถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กินผลไม้ทั้งเปลือกวงเล็บที่กินได้ ใยอาหารในเปลือกสูงกว่าเนื้อผลไม้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ผสมผลไม้หลากสี ได้วิตามินและแร่ธาตุครบถ้วนมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า กินผลไม้สดดีกว่าน้ำผลไม้ ใยอาหารสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีน้ำตาลน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก กินผลไม้ก่อนอาหาร สามสิบ นาที ดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเลือกและกินผลไม้ตามเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์จากผลไม้อย่างเต็มที่ ทำให้สุขภาพแข็งแรงและมีภูมิต้านทานโรคที่ดีขึ้น